สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Charitarot จะมาแนะนำวิธีการเข้าไปดูประวัติของเรานะคะ ในเว็บให้คำแนะนำปรึกษาทางการแพทย์ของสวีเดนนะคะ เว็บ Sjukvårdsrådgivning หรือเว็บ 1177.se นะคะ 1172.se นะหลายคนรู้แล้วนะคะว่ามันมีเว็บนี้เราสามารถเข้าไปอ่านและ search หาข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง การเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถล็อกอินเข้าไปแล้วก็ไปดูประวัติของเราได้เหมือนกันนะคะ กดเข้าไปที่ 1177.se นะคะ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ ไอตัวรูปคนเนี่ย ล็อกอินเนี่ย กดเข้าไปเลย พอเรากดล็อกอินเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะให้เราเนี่ยล็อกอินโดยใช้ Bank ID หรือ Mobile Bank ID นะคะ ก็กดเข้าไปตรง Mobile Bank ID ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็กรอกเลขประจำตัว 10 ตัวนะคะ ไม่ต้องมีช่องว่างนะ แล้วก็กด Start Appen นะคะ เข้าไป พอเข้าไปถึงนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะมี meddelande ก็มีข้อความ มี ärende ก็คือมีสิ่งที่จะต้องทำ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสำหรับลูกด้วยนะคะ ให้เราเข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี Vårdcentralen มีข้างล่างค่ะ ไล่ดู แต่ที่เราจะดูก็คือตัวข้างล่างนี้นะคะ ที่เขียนว่า Övriga tjänster นะคะ Journaltjänster ตัวนี้นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะเจอไอ้สามบรรทัดนี้นะคะ ก็เอาตัวนี่เลยค่ะ ไอ้ Journaltjänster ตัวข้างบนสุดนะคะ พอเจอหน้าแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็กดตัวเขียวๆบรรทัดที่สองนะคะ ก็บอกว่าดูประวัติของเราทั้งหมดนะคะ กดเข้าไปช่วงนี้มันก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับระบบการใช้งานของเขานะคะ ว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ เราก็เลื่อนขึ้นค่ะ ตรง Journaldelar นะ มันก็จะเจอ anteckning อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลื่อนขึ้นนะคะ มันก็จะมีหลายอย่างให้ดูเลยค่ะ มี ผลการตรวจเลือด การสั่งยาอันนู่นอันนี้นะคะ เยอะแยะนะ ว่างๆก็ไปศึกษารายละเอียดอ่านดูนะคะ เราสามารถก๊อปหน้าจอออกมาได้นะคะ ให้เพื่อนช่วยอ่านหรือเอาไป แปลใน Google อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลองก๊อปดูนะ อันนี้เป็นผลการตรวจของ อุ๋ยนะคะ ช่วงเมื่อวาน ก็ไม่ได้ตรวจหรอกค่ะ เพียงแต่โทรไปคุยกับเขานะคะ เขาก็จะ ลงประวัติเอาไว้ว่าเราโทรคุยกับใคร ใครเป็นคนรับอาการเราเป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะมีแบบ โทรไปที่ไหน อาการเป็นยังไง แล้วเขาทำยังไงนะคะ มันก็จะบอกเรา หรือมีแม้แต่กระทั่งหมอตรวจว่ายังไง จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ยาอะไร แล้วก็จะต้องทำอะไรต่อไปอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปเปิดดูค่ะ เราสามารถเก็บประวัติไว้ได้เราไม่เข้าใจ เราสามารถเอาไปแย้งได้นะคะทำไมเธอเขียนอย่างเงี้ย เธอไม่เข้าใจฉันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางที หมอเขียนประวัติผิดก็มีนะคะ เคยเจอด้วยตัวเองเหมือนกันค่ะ เราเป็น ติดเชื้อนะคะ แต่หมอบอกว่าเราเป็นมีเชื้อ HIV นะคะ หมอเขียนผิดนะ ใช่ค่ะ เป็นจำไม่ได้ว่า รู้สึกว่าจะเป็น อักเสบอะไรสักอย่างนะคะ ตรวจเจอในเลือดนี่แหละ แต่ก็หมอก็เขียน <laughs> หมอก็เขียนผิด แต่พยาบาลนะคะเป็นคนแก้ให้ บอกว่าหมอเขียนผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถทำได้นะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราจะได้รู้ว่าจำได้ว่าเราไปตรวจที่นี่หมอตรวจแล้วว่าไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรายังสามารถเข้าไปดูด้วยว่า เรามียาอะไร ยาที่เรากินกินหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็มีอย่างคนที่เคยไปตรวจเลือดนะคะ มันก็จะมีผลเลือด เราก็สามารถดูได้ว่าเลือดเราเป็นยังไงบ้าง เกรดเลือดเราเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นประโยชน์เป็นความรู้เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะคะ ถ้าถูกใจ หรือชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม เว็บ แฟนเพจ ชามีกวดให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม YouTube Charitarot ให้ด้วยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ